สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่าสวัสดีเจ้าปัญหาโลกแตกเด้อกับกินข้าวกับหยังกินข้าวอย่างดีอย่าตื่นแม่เช้ามาข้าวง่ายกินอย่างดี แม่ตอนมากินอย่างดีแม่แรงมากินอย่างดีอันนี้เป็นปัญหานะเจ้าใครมีปัญหาเหมือนโอเดสพ่องนะเจ้าบอกกันมากำเนิดเจ้ากับบอกว่า กินข้าวกับหยังอะ กินอย่างดีอะอะอย่างก็ก้ายอะเนาะพัดเจ้าอย่างอาหารต่ำสั่งอย่าง แล้วก็บางคนถามโอเดสกินนมเส้นบักก้ายกับบักก้ายเจ้าเพราะนึกอย่างมาออกนะเนาะที่กินเป็นเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำงิ้วเนาะนมเส้นน้ำงิ้วมักเจ้าง่ายดีนะเจ้าสำหรับว่ากินอะไรอย่างดีกินอย่างดีมันเต้ก็นึกบ่ออกมีข้าวนึ่งกับแค่หมูกับโจ๊ดแล้วเจ้าเนาะ ยังตะเกียโอเดสกำลังย้อมสีผมเนาะถามอ่าช่างเสริมสวยเนาะพี่แตนพี่แตนเขาก็ยังพี่ก็ กินข้าวนึ่งกับอะไรอย่างก็ปลาทูเค็มฮะกินง่ายๆต้มต้องขึ้นนักเนาะป้าอย่างก็กินนั่นนะนึกอย่างมาออกกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ เจ้าบางคนเป็นแฟนกันในจมูกข้าเจ้าเนาะมีแฟนมีผัวมีเมียอีนะเถียงกันอยู่ฮะน่าจะกินอะไรหยังจะกินอะไรหยังคณะข้าเจ้าอยู่กับน้องเด่นนภาเนาะอยู่กับไอ้ตรงๆเนาะถึงวันนี้ก็ยังลู่พิษกันอยู่นะเจ้าจะกินอะไรอย่างดีนะ ลาบบ่ ตำส้มบ่ กับข้าวเมืองบ่อาหารตำสั่งบ่บางเตื้อแบบ นึกบ่ออกอ่ะอย่างก็ใกล้ก็กินมาหมดแล้วอ่ะเนาะเจ้าแต่อันนึงนะเจ้าที่กินน้ำหูจักเบื่อคือเบาน้อยเจ้าเนาะเบาน้อยนี่กินบ่ฮู้จักเบื่อนะเจ้ากินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเพื่อร่างกายจะได้เป็นอมตะอีนะเจ้าบางคนมันบอกว่าอย่างก็ ถ้ากินเบาน้อยกินเด็กอยากกินเด็กเป็นอมตะนะคะแล้วก็เด็กกินกินผู้ใหญ่นะอายุยืนประมาณนั้นแต่อู้ถึงเรื่องอาหารการกินนะเจ้ามันมีหลากหลายโดยเฉพาะกับข้าวบางอย่างนะกินได้ทุกฤดูกาลคืออย่างตำส้มค่ะตำส้มตำบะกล้วยเตดนี่นะตำมะละกอนี่นะหรือว่าภาษาความไต้มันบอกว่าอ่า หมักสร้างพ่อตำอีนะเจ้ากินได้ทุกฤดูกาลค่ะหน้าหนาวก็กินได้หน้าร้อนก็กินได้หน้าฝนก็กินได้หน้าแดดฮ้อนเพ่งๆอีก็กินได้เจ้าเนาะฝากไว้ตัวสำหรับพี่น้องทุกท่านนะเจ้าไผ่ก็ตามเริ่มมีปัญหาคาราคาซังมีปัญหาหัวอกหัวใจอย่างข้าเจ้านี่นะที่บอกว่าอย่างก็กินข้าวก็อันอย่างดีวันนี้กินข้าวก็อันอย่างจะกินอันอย่างดีอีนะเจ้ามันเป็นปัญหาที่ลุกรามมาถึงทั่วทุกหนละแห่งแล้วก็ทุกหมู่เหล่าเนาะบอกว่าจะเป็นเปิ้ลฟุ้งกันอันอย่างอันอย่างต่างๆนะเจ้ากับปัญหาที่ว่ากินข้าวกับอะไรดีนะเจ้ากินกับอย่างดีหาอยากกินข้าวแต่นึกบ่ออกว่ากินใกล้อย่างดีอีนะเจ้าก็ต้องหาข้อตกลงดีๆอาหารหลากหลายอาหารเมืองเราซ้ำลำเจ้าเนาะจอผักกาดวะจอผักปังวะแกงผักละแกงผักฮวนแกงผักฮีแกงผักแซวแกงผักเฮือกนะเจ้าซ่ายำนะเจ้า ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตานะเจ้าใส่นั่นน่ะอย่างก็ ผงนั่นน่ะ ชูรสอ่ะเนาะนักๆเจ้า กินเข้าไปให้มันมีความสุขนะเจ้าอยากกินเนี่ยก็กินนะเจ้าเนาะกินอาหารที่มันบำรุงร่างกายกินอาหารที่เราชอบอย่างโอเดสชอบน้ำงิ้วอ่ะกินติ๊กติ๊กเจ้าเนาะมากอะไรก็กินนั้นนะคะคนเฮาบางทีบางอย่างก็เป็นปัญหาโลกแตกที่ว่านึกบ่ออกว่าเย็นนี้จะกินข้าวกับอะไรดีตอนเช้าจะกินข้าวกับอะไรดีหรือว่ามื้อเที่ยงกินอย่างดีอีนะเจ้ามันก็เป็นหลากหลายมุมมองของแต่ละคนว่าจะกินอย่างดีอีนะเจ้า สำหรับข้าเจ้านี่ก็มันตะกับเป็นคำเกิดอยู่ว่ากินอย่างดีกินอย่างละลามอีนะเจ้าก็กินเข้าไปนะเจ้าเนาะ กินขี้ปี้นอน กินขี้ปี้นอนทำทุกวันให้มีความสุขทำทุกวันให้มีรอยยิ้มทำทุกวันให้มีสาระนะเจ้าเนาะแล้วก็ มันบอกว่า ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำนี่นะเจ้าไอ้อย่างดีๆก็ทำไปเถอะนะเจ้าเนาะ กินเมื่อเปิ้นฮ้องว่า กินเมื่อยังกินเมื่อเฮายังกินเมื่อดังสาบเนาะถ้าดังบ่สาบแล้วกินบ่ได้แล้วก็ตึงบ่ได้กินนะเจ้าเนาะอยากกินเนี่ยก็กินเหียอยากไปแอวไหนก็ไปเหียอยากจะทำทำชีวิตที่มีความสุขก็ทำเหียนะเจ้าแต่ต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงและก็บ่เบียดเบียนผู้อื่นทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็คนรอบข้างผู้อื่นมีความสุขทำแล้วคนใครก็ไม่เดือดร้อนนะเจ้าทำเข้าไปเลยนะเจ้าเดินหน้าใส่เกียร์เร่งเข้าไปเลยว่าทำแล้วมีความสุขส่วนปัญหาที่ว่าจะกินอะไรนั้นก็เป็นปัญหาต่อไปนะคะว่านึกบ่ออกเจ้าเพราะว่าอะอย่างก็ใกล้นะคะเนาะอาหารตามสั่งก็เบื่ออะอย่างก็เบื่อนะเจ้าสิ่งหนึ่งที่ห้ามเบื่อนะคะความสวยต้องเดี๋ยวนี้ห้ามเบื่อเราต้องสวยทุกวันค่ะมีความสุขกันละกันนะเจ้าสวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะ